Hello my friend คิวฮวง thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you เยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ คิวฮวง ขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4 ล้านดวงใจเอ้ยคือดังยีกๆแจ๊ดๆจังซี้เนาะมันคือดังจั่งซี้เนาะพี่น้องดังเกิดจากอิหยังเนาะเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ เกิดสาเหตุหยังเนาะคือดังกรีดๆแจ๊ดๆจั่งซี้เนาะขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ยเสลดกะพันคอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อ กินยาขับเสลดซะนะขับเสลดคือหลายยาขับเสลดก่อนพี่น้อง2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องกินยาขับเสลดจักหน่อยเสลดหลายโพด ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้า ไลน์คือติดตั้งบ่ได้เนาะนี่เนาะ ทำไมติดตั้งไม่ได้ มันคือว่าเป็นไปตามอัตโนมัติ เอาอัตโนมัติเข้ามาเนาะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้ง3 ล้านดวงใจ <coughs> เสดียดหลายหลาย ตั้งแต่เช้ามาขี้กะเยือขึ้นคอพี่น้องเอ้ย ขี้กะเยือ